ก่อนเที่ยงคืนแน่นอน
เสริมดวงว่ะ คุณไสอีเหี้ยคุณไสอีกแล้ว
เอาแมสออกเอาแมสออกขัดสมาธิ
อายุ28เองเหรอ โอ้โหไอสัตว์ เคยโดนผีปอบเขาสิง เมื่อ1 ปีที่แล้ว เราไม่ค่อยมีแรงไอสัตว์ไอ้ปอบก็มา มึงมาตอนสะดึกเลยปอบจ๋า ปอบจ๋ายักษ์ลาก่อน หลับตานะอีหนูนะ กูจะคุยกับปอบหลับตานอนนี่ก่อนไอ้เหี้ยปอบเดี๋ยวก่อนใจเย็น เอานะปอบก็ปอบนะหลับตา อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสโนมนังสุตังโตนะออกมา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  ออกมาออกมาคุยกันคุยกัน คุยกันอย่าให้กูต้องเหนื่อยอย่าให้ต้องออกแรงอย่าให้ต้องให้เก็บตัวออกมาต้องการอันใดที่อยู่ในตัวฮะ จะไปไม่ไปบอกมาสิ ที่รักจ๋าจะไปไม่ไปจ๊ะปอบ นะถ้าออกช้าเดี๋ยวให้ปื้มจับทำเมีย ฮะ ยังไง ออกไม่ออก
ดีๆทั้งนั้นเลย
นับ1 ถึง 3ถ้าเกิดไม่ออกให้ปื้มจับทำเมีย1 2 3ไอ้สัตว์มึงเจอละ ตักขะทาวุฒทางสักขะทาวุฒทางไป ออกไปเลยกูไม่คุยแล้วอีห่าสักขะทาวุฒทางเวสะภุสะเวสะภุสะไปไม่ไปจ๊ะ ฮะ ฮะ ไม่ไปไปไม่ไปที่รักของปื้ม ไป ไปเถิด ไปเปล่า ออกไม่ออก ออกเถอะจะอยู่ทำหอกอะไร ตีหลุดเลยนะสักขะทาวุฒทางเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุฒทางไปสักขะทาวุฒทางออกไปสักขะทาวุฒทางไปสักขะทาวุฒ เสียงผีนี่ทำให้กูมีพลังเหลือเกิน ก็กูนับ1 ถึง 3แล้วไงเนี่ยมึงไม่ไปเลย ไป ออกเอา ไปไหน ไปไหน โอพระคุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์พัดพาเอาอาคมของกูนะไปไล่สิ่งที่มันสิงสู่อยู่ในตัวนะไอ้ผู้ที่จะทำนะมันเสื่อมไปให้มันอ่อนอยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเย็ดอยู่ดังงูด้วยเดชะพระมหาของกูนี้โอมสวะถวายด้วยเวสะภุสะด้วยสักขทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขทาไปไป หลุดออกไปหลุดออกไปหลุดออกไปด้วยเวสะภุสะด้วยสักขทาวุธังด้วยเวสะภุสะ สักขทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขทาวุธังด้วยเวสะภุสะวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขทาวุธังด้วยเวสะ สะภุสะ สกทาวุธังเวสะสะสกทาวุธังเวสะ สกทาวุธังเวสะ
โอ้ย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 
ไป ออกเปล่า ออกเลยอีปอบอีฮา หายอยู่เขาทำไม ฮะ ไป
โอ้ยเจ็บ
ไป เดี๋ยวก็ออกอีกจะเอาอะไรล่ะ จะเอาอะไรล่ะฮะ จะเอาอะไรฮะ
เจ็บ
ก็จะออกก็ออกไปสิเจ็บก็ออกไป
เจ็บเจ็บ
ไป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  ไป ไป หลุดไป หลุดไป หลุดออกไปหลุดออกไปหลุดไปหลุดออกไป หลุดไปเลยหลุดไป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 ด้วยเวสะมุสะสกตะหลุดไปหลุดไปด้วยเวสะเวสะ หลุดไปเวสะมุสะด้วยเวสะมุสะเวสะ
เจ็บเจ็บ
มุสะเวสะมุสะเวสะ
โอ้ยเจ็บโอ้ย
มึงเป็นอะไรกับเขาวะ
โอ้ยเจ็บโอ้ย
มึงอยู่เขามานานยังไง
โอ้ยเจ็บโอ้ย
เอายังไง
โอ้ย
หลุดไปหลุดไป
โอ้ยเจ็บโอ้ย
เอาไงว่ามาโอ้ยเจ็บเนี่ยฮะ
โอ้ยเจ็บ
เออ ออกเปล่าเนี่ยอยากออกเปล่า
โอ้ยออกออก
ออกแน่นะ
ออกเจ็บเจ็บออก
เหรอ
ออกเจ็บ
ร้อง ฮะ
เจ็บ
อุดรเลยเหรอ
เจ็บ
สัตว์บอดอีสัตว์โอ้โหอุดรเชียวไป หลุดหลุดไป หลุดไป ไปกูทำเบาๆวะเนี่ยหลุดไป
โอ้ยเจ็บโอ้
ไปโอ้ยเจ็บตลอดไป
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บ
ปอบเชียว
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
หลุดไป
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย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 
กินอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หลุดไป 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 เหนื่อยหลุดไปออกไปเลย ออกเลย ออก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  ไป ออกเลยหลุดไป ออกไปหลุดไปหลุดไป ฟึดออกไปลมพัดไป ไปกับลมละไปกับลม ไป ไปกับลมละ ออกไปกับลมไปกับลมพัดไปซะ ไป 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 หลุดไป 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 ไป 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 งานหยาบเลยสัตว์ มาซะดึกเฉยมาซะหยาบ ไป หลุดไปหลุดไป งานหยาบเชียวมึง หลุดไป หลุดไปเริ่มเบาแล้วไง ไปเอาไอ้สัตว์ดื้อนะไอ้เหี้ย ไม่คุยกับผีแล้วตอนนี้ไอ้สัตว์ดึกๆเนี่ยขี้เกียจคุยหูเริ่มอื้อ เบา โอ้โหไอ้สัตว์เต้นแรงดึบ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 เลยมึง ดูเลย ปาดคิ้วนิดนึง ไงมึง ไง เฮ้ย นี่เป็นใครวะเนี่ย ไงมึง อีห่าเจ็บไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บเหรอโอ้โหไอสัตว์ไม่เจ็บอีเหี้ย แล้วใครร้องวะ
เราก็อยากหาย แต่เราไม่มีโอกาสพามาไง
ใครทำมาหรือว่ามันมาอยู่เองหรือว่าตระกูลเป็นปอบ
ก็มีส่วน
อ้าวไอ้เหี้ยไม่บอกตระกูลเป็นปอบเย็ดเป็ด
ไม่ใช่ตระกูลเป็นปอบหมายถึงเป็นหลานชายเขา ที่แรกเราก็ไม่รู้ว่าเราไปดูเขาทำมา
เถือก่อนว่าคือเราไม่ได้มี คือเราไม่ได้มีผีเชื้อเป็นปอบอยู่แล้วอ๋อ แก้ช้ำในกระหายน้ำก่อนเลยกินก่อน นี่เป็นลูกสาวเรา แดกก่อน ไปมีสามีมีเชื้อ โอเคชิบหายแล้วกู
พอไปหาพระพระบอกเอาออกให้ไม่ได้แต่ว่า รักษากันไม่ให้ไปที่นั่นได้ก็เลยดู พ่อก็เลยบอกไปไปเลย
ไหนพ่ออยู่ไหนวะ
พ่อนอนอยู่
ไอสัตว์รับแล้วพ่อไอ้เหี้ย
เขาบอกยังขับรถอีกไกล
โอ้ยเอาไปพักก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบกลับนะนอนก่อนก็ได้ถ้ามันดึกนะ ถ้าไม่ไหวอ่ะ
นอนก่อน
เออ
แต่เขาเป็นคนภาคกลางเขาบอกกลับไป
ขอ ไม่ออกเลยได้ไหม
จะกลับเหรออ๋ออยู่ที่จังหวัดไหน
อ๋อ
จะกลับอุดรเลยเหรออ๋อแล้วแต่เขาอะ ไปเอาน้ำมนต์ไปอาบก่อนนะแก้ช้ำใน
อาจารย์อยากได้น้ำมนต์ไปให้เขาทานกับอยากได้ข้าวไปเป็น
ฮะ
อยากได้น้ำมนต์ไปให้เขาทาน
โอ้ได้
แล้วก็อยากได้ข้าวไปเป็นไปจะเอาไปบูชา
อ๋อได้ข้าวโอเคเอาอ้วกเลยออกมารูปเลยรูปเอาของออกรูปไปรูปออกเออ รูปออกเลยเออรูปออกเลยแม่รูปนั่นแหละรูปให้ออกไปให้หมดหาย แหมกู ว่าไป ว่า ความขลังของน้ำมนต์ ใครเสริมดวงวะเนี่ย
นี่
อ๋อโอเค
แม่
เออปะเอาอันนี้ไปด้วยนะเอาไปด้วยเอานี้ไปด้วยฟอสซิลแล้วก็ไปเอาน้ำมนต์ถังมา